จะพามานินทาแมวที่บ้านหน่อย แมวบ้านบุ๋มจะมีอยู่สองประเภทประเภทแรกก็คือ
นะ
หิวแล้วจะมาอ้อน อ้อนหนักมากเจ้าข้าวกล้องเนี่ยแหละ
ก็
อ้อนแล้วก็ถูถูไปยันที่นอน ถูที่นอนไม่พอลามไปยันปลั๊กเสียวจะโดนไฟดูดสักวัน
อีก
กับอีกตัว นิ่ง นิ่ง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 หิวก็นอนหิวก็นอนค่อยชอบแสดงความรู้สึกเจ้าตัวนี้จะเป็นพี่ชื่อข้าวพอง
นิ่ง ไม่ ไม่ อะไร ชื่อ
อ่ะ ไปให้อาหารลูกๆกันหน่อยดีกว่า สังเกตดิ ตัวที่เดินตามคือข้าวกล้อง ชอบกินเป็นชีวิตจิตใจมากๆได้เวลามาให้อาหารน้องๆนะคะ
ก็
ก็ เราจะใช้เป็นอาหารกระป๋องแบบนี้ เพราะเรารู้สึกว่ามันประหยัดกว่า เรียบร้อยแล้วก็เรียกเด็กๆมากินค่ะที่กินแซ่บที่สุดก็จะเป็นเจ้าข้าวกล้องเนี่ยแหละ
ตัวที่
และนี่ก็จะเป็นมุมเล็กๆน้อยๆของแมวบ้านเรานะคะ ที่ลับเล็บอันนี้ก็ทำเองนะอันเนี้ย <laughs> พอเขากินกันเสร็จเขาก็จะมานั่งตรงจุดประจำนั่งมองวิวอย่างเงี้ยทั้งวันไม่ใช่แค่แมวนะ
ไม่
อีแม่ก็ด้วยเขาก้องกินเสร็จแล้วเดินมาข้าวพองก็เดินหนี
พี่
เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน แล้วก็ทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันบางทีก็รักกันเลียให้กัน
นะ
แต่ได้แป๊บๆอะเดี๋ยวก็ตีกันอีก รักกินจริงแล้วดูสายตาพี่ข้าวพองมองน้องดูรังเกียจมาก
เปล่า ดู